สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Omega ในรุ่น Constellation หรือที่เรียกกันว่าหอดูดาวนะครับในรหัส Ref สองแปดห้าสอง นะครับซึ่งเรือนนี้เป็นนาฬิกาทองแปะขานกที่ไม่มีวันที่นะครับผลิตปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับปัจจุบันก็อายุ หกสิบแปด ปีเข้าไปแล้วนะฮะนาฬิกาเรือนนี้ขับเคลื่อนด้วยกลไก caliber ห้าศูนย์ห้า ของ Omega นะครับแล้วก็มีรายการ service ดังต่อไปนี้นะครับก็จะมีล้างเครื่องแล้วก็ปรับเทียบในเรื่องของเวลานะฮะมาดูขั้นตอนการ service นาฬิกาเรือนนี้กันนะครับนาฬิกาเรือนนี้นั้นเมื่อได้รับนาฬิกามานะครับจะเห็นสภาพของตัวเรือนที่มีสีของทองแปะนะครับเป็นทองคำ สิบแปด เค แล้วก็เอาแผ่นทองมารีดแปะ ทับตัวเรือนแล้วก็ขาเอาไว้นะครับด้านข้างแล้วก็ด้านหลังจะไม่มีทองแปะนะฮะแล้วก็ส่วนเม็ดกระดุมของนาฬิกาโอเมก้าหอดูดาวนั้นก็จะเป็นทองคำ สิบแปด เค เช่นเดียวกันนะครับเป็นทองชนิดเดียวกับที่นำมาแปะตัวเรือนนะฮะแล้วก็สลักจนเป็นเม็ดกระดุมที่ สลักอยู่ที่ฝาหลังนาฬิกานะครับตามตำราของนาฬิกา Constellation หรือว่าหอดูดาวนะฮะ และนี่ก็จะเป็นสภาพเครื่อง ห้าศูนย์ห้า นะครับหรือ Caliber ห้าศูนย์ห้า ก่อนที่จะทำการ service นะครับอันดับแรกช่างก็จะรื้อทุกชิ้นส่วนออกมาเพื่อจะล้างทำความสะอาดแล้วก็เก็บชุดหน้าปัดเอาไว้อย่างดีนะครับรวมถึงชุดเข็มด้วยนะฮะเพื่อจะล้างทำความสะอาดทุกชิ้นส่วนโดยที่ไม่ทำให้หน้าปัดเสียหายนะฮะก่อนที่จะมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับเพื่อให้เครื่องกลับมาทำงานปกติเหมือนเดิมนะฮะ หลังจากนั้นก็นำมาประกอบเข้ากันแล้วก็หยอดน้ำมันจักรนะครับรวมถึงการทดสอบเวลานะฮะกำลังเครื่องหรือว่า amplitude ของเครื่องนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับบวกลบหรือว่าเรทไม่เกิน ศูนย์จุดห้า นะครับในกรณีนี้คือบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ภาคเดินหรือว่าองศาของม้านะครับการคาดเคลื่อนของม้าอยู่ที่ สองจุดสาม นะครับเรือนนี้ error ไปค่อนข้างจะเยอะนะครับเครื่องเดินไม่นิ่งนะครับแต่ด้วยความที่เป็นนาฬิกาวินเทจนะครับปรับได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าจะเอาลงกว่านี้บางครั้งระยะห่างหรือว่าองศาของม้าทำให้มีผลต่อจักรกรอกนะครับทำให้นาฬิกาหยุดเดินเราต้องเอาหน้าที่เสถียรที่สุดนะครับก็จะเป็น สองจุดห้า นะฮะและนาฬิกาเรือนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับพร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะครับถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาใช้บริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับสามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางนะครับจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม หรือสามารถเดินทางมาที่ร้านนะครับเพื่อนำนาฬิกาของท่านนะครับมา service ได้ด้วยตัวเองพิกัดร้านอยู่ถนนยานนาวาตัดใหม่พระรามสามนะครับ เรารับ service นาฬิกาทุกแบรนด์นะครับไม่ว่านาฬิกาของท่านจะเป็นแบรนด์อะไรหรือว่าระบบอะไรก็สามารถ service ได้ที่นี่ที่เดียวที่ Modify Watch Company Limited นะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆรวมถึงสาระดีๆเกี่ยวกับนาฬิกาที่เรานำมา service นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ